บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับผมเป็นวันแรกนะครับในรอบหลายวันที่เห็น พระอาทิตย์ขึ้นมานะ เอฟ ซี นะ โน่นครับผม มาแต่ยามบวงนูนนะ เอฟ ซี บผ่านนะครับวันพระบ่ได้นะครับผมวันพระ ทำบาปไม่ลง เอฟ ซี นะ ก็ ชมบรรยากาศดีกว่า เอฟ ซี นะบรรยากาศ แสงแดดออกในรอบหลายวัน เอฟ ซี นี่ครับผม เดินชมทุ่งนะครับ เอฟ ซี นะสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม นี่ เอฟ ซี โอ้ปลานะครับผม นี่ฝายระบายน้ำนะ เอฟ ซี นะ นี่ บรรยากาศยามเช้านะครับผม เบิ่งแล้วสบายตาสบายใจนะครับผมท่านใดที่มัก บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกนะครับผม เอฟ ซี เนี่ยมันจะมีพระอาทิตย์มาอ้างมาโชว์นะครับผม เป็นวันแรกที่ดวงอาทิตย์ออกนะครับผมรอบนั้นรอบหลายวันนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยว มาพยายามบวงแต่ว่า ได้แต่บวงนะครับผม บริหนูเก็บ ไม่ได้ง่ายที่ใช่ไหมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ชมบรรยากาศสวยๆ เอฟ ซี ดูแลสบายตาสบายใจนะครับผม สีนกร้องเจียวจ้าวเลยครับ เอฟ ซี นี่ข้าวนี่เพิ่งกำลังออกรวงนะกำลังออกรวงนะครับผมเพิ่ง อ่ะรวงเพิ่งโผล่ออกมานะ เอฟ ซี เฮ้ยครับ อืม ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ทำนาปรังหรือเปล่าครับให้นี่นะครับผม อ่าปีก่อนทำเฉพาะอ่าให้ใต้สุดนะครับใต้สุดนะครับให้ข้างห้วยนะครับ ถือว่าได้ผลผลิตดีนะครับนานานาปรังนะครับผม อ่าไม่กล้าทำให้นี่เพราะว่ายัน กลัวน้ำจะไม่จะไม่พอ เอฟ ซี น้ำจะไม่พอ นี่แผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์นี่ก็ อาศัยเอาน้ำห้วยช่วยด้วยนะครับผม อาศัยน้ำจากห้วยด้วยจากโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ทำนาปรังนะครับ เอฟ ซี ถามว่าทำนาปรังกับนาปีตัวไหนดีกว่ากันนะครับ เอฟ ซี นะ มันก็ ดีอย่างเสียอย่างนะครับผม นาปรังก็ทำถ้าน้ำไม่พอคือจบนะครับ เอฟ ซี นานาปีนี่คือ สำหรับสำหรับที่นาผมสำหรับนาผมคือพอได้อยู่นะครับ แต่ถ้านานาปรังน้ำไม่ขาดนะ เอฟ ซี นะ นาปรังจะได้ข้าวเยอะเยอะกว่านะครับผม นะข้าวจะเป็นเอ่อเป็นหมากหลายกว่านะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับนี่ก็ถือว่าสวยนะ เอฟ ซี สวย แน่นมากนะครับไม่มีโรค โรคก็มีไม่เยอะครับเป็นโรคพวกเพลี้ยพวกอะไรไม่เยอะนะครับผม แต่ สิ่งที่น่ากลัวก็คือครับผม เอ่อวัชพืชนะครับ เอฟ ซี ยานก ยานกยา เขาเรียกเขาดีดเขาเขาหางข้าวเขาหางเขาหางนะครับผม ระบาดเร็วมากนะ เอฟ ซี ดูแดงๆใช่ไหมเลยไม่ใช่ข้าวสุกเป็น เป็นข้าวนกหรือข้าวหาง เอฟ ซี นะแดงๆมันมีสองสีนะ เอฟ ซี สีออกขาวๆกับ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 สีแดงครับผม แพร่พันธุ์แพร่ระบาดได้เร็วมากนะ เอฟ ซี เฮ้อ นะครับ ถ้ามันขึ้นหนักนี่ข้าวจะจะไม่โตเลย เอฟ ซี ข้าวจะรีบเลย อ่ะนี่ก็เริ่มมีแล้วเนี่ยนะครับแดงใช่นะครับ เอฟ ซี นะ นะ แดงใช่นะเพิ่งเอารวงอ่ะ นอนของ ของอายเต็มเลยนอนอ่ะแดงใช่หมดเลยนะ สุดยอด นะครับไป เลาะขึ้นครับ เลาะขึ้นบ้านเรานะ เอฟ ซี ชมบรรยากาศ อ่า พระอาทิตย์ขึ้น อ่าเห็นพระอาทิตย์ในรอบ รายวันช่วงเช้านะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับผม นี่ก็กลบ เอาน้ำค้างไว้ครับให้ฟางมันเปื้อน เอฟ ซี เป็นปุ๋ยนะครับผม ซึ่งบ่ไทยกลบนะเพราะว่าไทยไทยกลบ อ่าหลายปีแล้วกับให้ดินมัน ดินมักมุมมันงามอะไรก็บ่ดีนะครับผม เข้าของสิมีปัญหาตาย เน่านะ เอฟ ซี นะ อืม นะครับ เออบรรยากาศนี่ดีนะครับผม พายุในในหมดเลยเพราะว่าเนี่ยมันจะเบาบางเลยแหละ อืมก็มาพูดคุยทักทายกันยามเช้า เอฟ ซี นะ อืมนะครับ เอฟ ซี สำหรับท่านที่สนใจนะครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับผม ปีนี้ถือว่าปีหนึ่งแล้วที่ ฝนตกดีแห้งนะครับผม ดีครับดีแน่นะครับ แต่เขาเป็นหมากเขาสุกแล้วก็ยังตกอยู่นะครับผม อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็พามาชมทุ่งนะครับผม มายามบวงแต่บัวได้นูนะครับ ก็ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับผม มีเรื่องพูดเร็ว เอฟ ซี พูดเร็วมี เอฟ ซี บอกว่าพูดเร็วมาก ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ทันนะครับ เอฟ ซี แต่พยายามปรับปรุงอยู่นะครับ แต่ก็ อ่ะสิพยายามต่อไปนะ เอฟ ซี นะ เพื่อ เอฟ ซี จะฟังอะไรรู้เรื่องนะครับก็สิพยายามนะครับ แต่ถ้าได้บ่ได้ได้หรือบ่ได้ก็ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ อยากให้ เอฟ ซี มีความสุขแหละบางเทื่อก็ เป็นมาแต่เกิด เอฟ ซี พูดเร็ว ลิ้นลิ้นพันกันนะครับผม มาตั้งแต่เกิดนะครับ เอฟ ซี นะ อืมเดี๋ยว หาทางหนูก่อน มีหนูอยู่นี่ แต่คือหนูอยู่ ก็คือ โอเคแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าพบกันใหม่ครับรอครับรอสวัสดีครับ